สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอวิธีการทำแจ่วบองนะคะ ค่ะสำหรับสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้อยู่ที่ไหนนะคะไมค์
อยู่ที่บ้านโนนงาม ตำบลหนองสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ โดยได้รับการสนับสนุนจากอบต.บ้านหนองสวรรค์ค่ะ
ค่ะสำหรับสมาชิกในกลุ่มเราต่อไปนี้ค่ะหนึ่งนางสาววิวามงคลเสนค่ะสองนางสาวสลักจิตผาเนตรค่ะสามนางสาวสิริวิมลมาลาค่ะสี่นางสาวรพีพันธ์จันทลีค่ะห้านางสาวอทิตยาชุ่มอภัยค่ะและดิฉันนางสาวนภมินทร์ศรีมีค่ะ ค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็คือปอกกระเทียมค่ะ โดยการปอกกระเทียมของเรานะคะ เราจะใช้มีดทุบก่อนนะคะ ถึงปอกค่ะ เพื่อจะให้ร่อนแล้วก็ปอกง่ายค่ะ และทำแจ่วจะได้เนื้อแจ่วที่ นุ่มค่ะ และก็เนียนค่ะ ค่ะ นี่คือกระเทียมที่เราปอกเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ คือนำกระเทียมที่เราปอกแล้วไปล้างค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เอามือซาวซาว ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือนำมะขามมาคั้นค่ะ ให้เป็นน้ำมะขามเปียกแบบนี้นะคะ ใช้มือคั้น จนให้ได้น้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือนำมะขามที่เราคั้นแล้วนะคะ มากรอง กรองให้ขี้ฝุ่นมันออกไปให้หมดค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ นี่คือเครื่องปรุงต่างๆ ที่เราจะปรุงในวันนี้ค่ะ มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ และนี่ก็คือข่าที่เราสับไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ขั้นตอนต่อมาคือนำข่าไปตำค่ะ ตำ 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 ตำใส่ครกไม้นะคะ ให้แหลก ดูหน้าคนตำสิคะ ไม่เห็น อ๋อ ตำค่ะ ใช้แรงอย่างมากเลยนะคะ ที่จะตำ ตำค่ะ ค่ะ และขั้นตอนต่อไปอีกนะคะ ก็คือเอากระเทียมค่ะ ที่เราปอกและล้างมาแล้วมาตำเช่นเดิมกับข่านะคะ ตำจนแหลกเลยค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ เพราะกระเทียมมีน้ำค่ะ อาจน้ำ น้ำกระเทียมจะกระเด็นเข้าตาได้ค่ะ ส่วนนี้นะคะ เป็นการตวงพริกค่ะ พริกที่เราใช้ก็คือพริกจากชาวบ้านนะคะ เก็บมา และนำมาตวงให้ได้ปริมาณตามที่ต้องการค่ะ พริกที่ใช้ก็คือพริกป่นค่ะ พริกนี้นะคะมีคุณสมบัติเผ็ดร้อน กว่าพริกไหนๆค่ะ ตักเข้ามา พอเราตักเสร็จแล้วก็นำไปชั่งตาชั่งนะคะ นี้ยังไม่พอต้องเติมอีก ค่ะ ชั่งพริกให้ได้ประมาณ หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ต่อมาค่ะคือนำพริก ไปรวมกับ ข่าและกระเทียมที่ สับ ที่ตำไว้นะคะ อันนี้คือปลาร้าสับค่ะ หอมมาก เป็นปี๊บเลยนะคะ หนักหลายโลมากค่ะ และนำ หม้อ หรือกระมังอันเดิมนะคะ มาตวง เนี่ยมีพริกติด มาตวงค่ะ ให้ได้ ตามปริมาณที่ต้องการเช่นเดิมค่ะ ตวงเข้าไป ตวงอีกไม่พอ ค่ะ อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ปลาร้าที่ใช้นะคะ เป็นปลาร้าสับอย่างดีมีคุณภาพนะคะ จากซื้อมาจากชาวบ้านค่ะ นำไปชั่งกิโล อันนี้ ประมาณ หกเจ็ดโลนะคะ ยังไม่พอใจเติมอีกค่ะ ได้แล้วนะคะ เจ็ดโล อันนี้คือนำปลาร้าที่ตวงเมื่อกี้นะคะ เจ็ดโล เยอะๆนะคะ มา มาเทรวมกันกับพวกพริก แล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เทลงไป เทลงไป หอมมาก แล้วก็ตำค่ะ ตำให้เข้ากัน จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นก็เทเครื่องปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสก็จะมีน้ำตาลค่ะ ตำอีกค่ะ ตำให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลให้รสชาติหวานพอดีนะคะ ตำไปตำไป จากนั้นค่ะก็ใส่ผงปรุงรสชนิดพิเศษค่ะ เราไม่สามารถบอกได้นะคะ เป็นสูตรลับ ใส่อีกค่ะ ยังไม่พอ สาแก่ใจ ใส่อีกค่ะ ให้มันเยอะๆ จะทำให้มีรสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ใส่แล้วก็ตำเช่นเคยค่ะ จะทำให้รสชาติเป็นแบบไม่เค็มไม่หวานกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ตำค่ะป้า ตำไป จากนั้นนะคะก็นำกระทะค่ะ มาใส่น้ำมันนิดนึง และก็ตักพวกส่วนผสมที่เราตำเสร็จแล้วนะคะ นำมาคั่วค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่คั่วนะคะ ตักมาไว้เฉยๆ ตักเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่ะ ยังไม่พอค่ะ ต้องขูด เพราะของทุกอย่างมีประโยชน์นะคะ เราต้องขูดออกให้หมด จากนั้นนะคะ เอามาคั่วค่ะ ใส่ไฟแรงๆค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนเหงื่อแตก อันนี้คือวิธีการเอ่อทำบรรจุภัณฑ์ค่ะ คือนำสติกเกอร์มาติดนะคะ ให้มีสีสันสวยงาม จะได้น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ พวกเราก็พากันติดเองเลยนะคะ ช่วยป้าเขาด้วย นี่นะคะคือตราแม่ภาษิตปลาร้าบอง อร่อยมาก จากนั้นนะคะ พอคั่วเสร็จแล้วก็นำมาลงอ่างค่ะ แช่น้ำไว้ให้เย็น ตากพัดลมไว้ นี่นะคะคือการใส่บรรจุภัณฑ์ที่สวยงามค่ะ ตักใส่เลยค่ะ ที่ยังเย็นอยู่นะคะ นี่คือการปิดค่ะ ปิดฝาปิดผนึกให้ดี ปิดฝาให้ดี อย่าให้มีอากาศ นี่นะคะคือการวิธีกินที่ถูกต้องค่ะ นี่ดึงใบบักมี่ขึ้นมา พัน จิ้ม เสียบ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ตะไคร้ เอาอีกค่ะ ยังไม่พอ เด็ดมา จิ้ม ยังไม่จิ้มนะคะ โอ้โห นี่ก็ทำงานกันแบบขมักเขม้น คนนี้ก็กิน ดูสิคะ ใกล้หมดแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณแจ่วบองแม่ภาษิมากๆค่ะ ที่ให้เราไปได้ไปทำกับมือนะคะ จะได้รู้ว่าการทำแจ่วเป็นยังไงค่ะ และขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย